สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะตอนนี้ผมกำลังเล่นเกมผีชีวะภาคที่ 5 นะฮะ แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับก็ลุยเลยนะฮะ โอเคตรงนี้เจอหมาครับ ก็ระวังนะระวังระวัง เดินเข้าไปใกล้ๆมันก่อน เฮ้ย โอเค มีกับระเบิดครับ เอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย นี่แหละนี่แหละมันชอบไอ้พวกหมารอบกาดเฮ้ยอีกละเชวามึงไม่ช่วยกูยิงวะ เฮ้ยมันแยกร่างแล้ว โอเครอบนี้ผมเอาปืน grenade มาด้วยนะครับแล้วก็ใส่เป็นแฟลช ปืน grenade เนี่ยมันกระสุนมันจะต้อง reload เอาเฮ้ยหมา โอเค โอเค2ตัวเท่านั้นนะ โอเคเคลียร์ครับ ข้างหน้ามีกับระเบิดระวัง ลูกซองทำไมยิงไม่ค่อยจะโดนหรือวะ โอเคเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้หมาเยอะว่ะจำไม่ได้เลยเนี่ยโอเค นั่นไงนั่นไงโอ้เยอะเลยว่ะ แสบตาเฮ้ยหมาไม่เป็นไรไอ้เหี้ย อันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยหมามันโดนแฟดแล้วไม่เป็นไร แม่งเอ้ย แล้วอย่างนี้ล่ะโอเคถ้าอย่างเงี้ยโดน โอ้ แค่เจอหมาก็จะตายแล้ว โอเค เดี๋ยวไอ้พวกธนู ตรงนี้มีของให้เราเก็บมั้ง เนี้ยมีด้วง เก็บซะ เดี๋ยวแล้วก็เปลี่ยน sniper นะฮะเปลี่ยนเป็น แบบว่าไม่ต้อง reload เดี๋ยวโดนยิง โอเค ขึ้นมาตรงนี้เพื่อที่จะได้เห็นชัดๆเห็น โอเค1ตัว ไปทางนี้ โอเค2เฮ้ยมึงยังไม่ตายเหรอ อ๋อแสดงว่ามี2ตัวแล้วก็ตรงนั้นจะมีนี่ฮะ ไม่ใช่อีกานี่เหรียญสีฟ้า โอเค เอ๊ะอย่าเพิ่ง ตรงนี้ มีให้เก็บปะวะ โอเคไม่ใช่ตรงนี้ครับ มันจะมีแมลงให้เราเก็บอีกชิ้นหนึ่ง น่าจะอยู่ตรงนี้นี่ครับ วิบวับอยู่ โอเค ก็ระวังหมานะฮะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ว่ามีกี่ตัว <laughs> ตรงนั้นเหมือนมีกระสุนให้เก็บ อ๋อเงินฮะไม่ใช่กระสุน โอเค ก็ เอ้ยเกือบระเบิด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 ลืม แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมี ถ้าเราเห็นป่าวว่าตรงนี้ ไม่เห็นเนาะ อ๋อนั่นไงโอเคเห็นครับ โอเคลงไปเลย แล้วก็มีอีกอันนึง ใช่ป่ะ โอเคหมด โอเคลงข้างล่างกัน เอาลงดิ ฉากนี้มันมืดนะฮะก็ ต้องให้เพื่อนเรา
Roger.
ถื
I'll take the lantern. Stay close to me.
อไฟ โอเค มันจะมี อ๋อเดี๋ยวคงจะเห็นนะวิบวับวิบวับแบบพวกเพชร ถือลูกซองดีกว่า ตรงนี้มีหนึ่งตัวครับ ใช่ปะ อ๋อยังไม่เห็นเนาะ มาเอาสมุนไพรก่อนก็แล้วกันเอาเต็ม เอากดพิษ
Okay.
ส่งให้เพื่อนโอเค
Thanks.
ผสม ไม่ผสมวะมันต้องผสมเองเหรอ โอเคเดี๋ยวมันก็คงผสมของมันเองอะ มืดมากครับมึงมาส่ง มองไม่ ฉากที่ผมไม่ค่อยชอบอะเดินแล้วหลง อันนี้ผมว่าผมหลงละ โอเค ทางแยก ค่อยๆไปก็ได้ครับ อ๋อต้องลงน้ำก่อนเดี๋ยวพวกมันจะมาละ โอเคเห็นมือมันแล้วนะ ยิงรัวๆเลย ฉากนี้ก็ หัวมันจะงอกเยอะหลายตัวอยู่ครับ แนะนำว่ามีแฟลชด้วยก็ดีนี่ไงนี่ไงบิบบับบิบบับ มันยืน <laughs> มันยืน warm up อยู่ โอเค ตรงนี้มีประมาณทั้งซ้ายและขวา ซ้ายและขวาระวัง เอ้ย เชวาเตะไม่ได้ครับมันถือไฟฉายอยู่ โอเค มางี้มางี้แล้วก็
Use this!
มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว โอเคเชวาไปเอาไฟฉายมา โอเคน่าจะหมดละ ข้างหน้ายังมี ตรงนั้นบิบบับครับ แล้วก็เหรียญสีฟ้าตรงนั้น เอ้ยไม่โดนเลย ถ้ายิงไม่โดนบ่อยๆความแม่นเราโดนลดเปอร์เซ็นต์นะฮะ ตรงนี้ลูกซอง อันนี้มันน่าจะมีตัวกลายพันธุ์ได้หัวมันจะงอก มาดิ หมดยัง มาละงอกนี่เลยตามสูตรเราครับนะเทคนิคเดียวกับภาค 4นะฮะ มันจะอยู่ตรงนี้ ตายแล้ว <laughs> ตายแล้วครับตรงนี้ โอ้แผนที่ดูไม่ได้ด้วยโอเคช่างมัน เอ้ยมีงู <laughs> ลืม หายไหนแล้วงู โอเคได้ไข่ สีแดงเพิ่มเลือดมันจะมีถ้วยโทฟี่ที่ว่าต้องเก็บไข่เน่าอ่ะ ให้ได้ครบทุกไข่มั้งเฮ้ยนี่อย่าเพิ่งโมะ มันจะมีไข่4ประเภทครับ โอเค แล้วเดี๋ยวตรงนี้มันจะมีห้องลับอีกห้องหนึ่ง น่าจะตรงนี้ เนี่ยเป็นห้องไม่เชิงเป็นห้องลับหรอกมันมองไม่เห็นน่ะ เนี่ยมีสมบัติให้เก็บด้วย เฮ้ยมีงูอีก
You need to be careful!
เฮ้ยเชี่ยลืม โอเคประมาทไปหน่อย
Are you okay?
ได้เพชรเอาเฮ้ยกูไม่ได้ ไม่เอาไม่ถือ ให้เพื่อนเราถือ
Roger.
โอเคทางไงต้องส่งให้เชวาละ
Thanks.
งูหายไปไหนละ เอาไข่มา โอเคไปครับลุย ข้างหน้าค่อนข้างที่จะอันตรายด้วย อันนี้อ๋อเราต้องให้
Roger. I'll open it.
คุ้มกันฮะ
You go ahead.
คุ้มกันคุ้มกัน อ๋อมันยังไม่ เราต้องเข้าไปก่อนโอเค เอาล่ะ ต้องเตรียมพร้อม ไปครับเราต้องไปเปิดประตูให้เพื่อนเรา ไปแล้วพี่กล้ามใหญ่เอ้ากดผิดไม่ได้เล่นนะต้องหมุนแอนะล็อกโอเค เร็วเว้ยเร็วเว้ยพี่คิดพี่คิด โอเคมาแล้ว อันนี้ก็ บุกเข้าไปเลยดีกว่า จริงมันก็จะมีของตามข้างล่างให้เก็บนะแต่ว่าอันนี้เราลุยเลยก็แล้วกัน อันตรายครับอยู่กับที่ ตรงนี้ไปได้วะ เอาไม่ได้ไม่ได้ โอเค ไปครับไป อยู่ข้างบนปลอดภัยกว่า เอาเฮ้ยชิบหายแล้วแล้วมึงยังอยู่ข้างล่างนั่นไง ไอ้บ้าเอ้ย นี่ฮะ อันนี้ต้องโทษ AI นะ ผมไม่เกี่ยวนะ โอเคครับลุย ก็รีบฝ่าดงพวกมันไปเลยก็แล้วกัน ไปเลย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  go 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 รีบมาเชียววะ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว เอาแฟตอัดหน้าไปที แฟตโอเค เอ้ยเอ้ย โอ้ยธนูธนู เอ๊ะที่นี่ระเบิด โอเค ตรงนี้มาได้ทางเดียวละ ถ้าจะบูก็เอาตรงนี้แหละ เอาจะเก็บกระสุนทำไม กระสุนมีเราไม่มีวันหมดอยู่แล้ว เฮ้ยไอ้นี่งอกหัวไอ้นี่งอกหัว หมดยัง โอเคน่าจะ ไอ้นั่นไอ้นั่น โอเคเคลียร์ตรงนี้มีนี่ครับมีเพชรให้เราเก็บ โอเคน่าจะหมดละ โอเคผมไปต่อเลยก็แล้วกันนะผมไม่เก็บของละ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีตัวที่ว่า นี่ไอ้พวกหลงฝูงครับ ไอ้หานี่หลงฝูง โอเคแล้วก็มีเพชรอีกเม็ดหนึ่งมั้ง เก็บโอเคครบแล้ว น่าจะหมดแล้วมั้งเฮ้ยยังเดี๋ยวออกไปเจออีกชุดหนึ่ง อันนี้ใช้แฟลชไปเลย เอ้ยมันยิง อ๋อ มันมีตัวถือระเบิดด้วยครับ โอเคเคลียร์ คืนข้างบน ช้าจริงเลยมึงจะไปงกของหรือไง โอ้ฉากนี้เหรอ โอเคลุยเลยลุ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 ยเก็บของให้พร้อม หมดแล้วหมดแล้วมีอันเดียวเฮิร์บ ส่งให้ นางถือ
Thanks, partner. Thanks, partner.
โอเค
Roger.
มาแล้วว่าดูเดี๋ยวขอจัดไอเทมก่อนครับ โอเคลุยครับ
Delta Team, Chris here. We located Irving.
เรามาส่องพวกมันก่อน เลย
He got away.
นี่นะ นี่ มา
He's heading for an oil field in the marshland.
รีบจัดการฮะ ตรงนี้จะเห็นอยู่หลายตัวเลย มันจะมายิงปืนกลระวังนะครับ นี่มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว มันเดินไปจะยิง นี่ จากการสอยแม่งก่อนเลย ไม่ตายเหรอ โอเค จัดการให้หมดเลยฮะ มากี่ตัวจัดการ โอเค หน้าต่างหมดยัง แต่เฮ้ยไอพวกธนู เอ้ยมัน เกือบอันตรายครับตรงนั้นมีเพชรครับยิงไปก่อนเลย ข้างบนหมดยัง น่าจะหมดแล้วมั้ง ฉากนี้ค่อนข้างที่จะโคตรกว้างอะ ตรงนั้นเพชรอีกเม็ดหนึ่งครับ โอเค น่าจะครบแล้วเดี๋ยว ตรงนี้มี sniper 1กระบอกนะฮะแต่ผมไม่เก็บ เฮ้ยเมื่อกี้ herb ไปเอาไปยังวะ เชื่อว่ามันน่าจะเก็บไปละโอเค ลุยครับ ตามทางก็จะมีของให้เราเก็บบ้างฉากนี้ มีกล่อง เพชร แล้วก็สมุนไพรสีแดง ชุดใหม่มายัง เชวยิงอะไรวะ ยิงใครอะ อ๋อยิงเหล็กตัวหนึ่งเหรอ โอเค thank you ที่บอกเรา เมื่อกี้เพชรแถวนี้ป่าวะ โอเคช่างมัน ไปละ ตรงนี้มันจะมีสีฟ้าเหรียญสีฟ้าอยู่ไหนวะ ผมว่ามันอยู่แถวนี้นะ ใช่ปะ ไม่เห็นวะ เนี่ยอยู่แถวๆเนี้ยโอเคผมไปเลย <laughs> ไม่ละเอียดนะรอบนี้ มันมีอยู่ไอตัวนึงแม่งอยู่ในห้องน้ำ ออกมาไอ้สัส โอ้ย เอ้าไม่ทัน โอเค อ๋อเพชรอยู่นี่อยู่นี่โอเคอีกเม็ดนึงอยู่นี่ เดี๋ยวชุดต่อไปมันจะมาละเตรียมตัวให้พร้อมครับ โอเคนั่นเนี่ยอยู่นั่นต้องขึ้นมาข้างบนก่อนครับ โอเคลุยต่อ แก๊งใหม่จะมาแล้วนะ ลงไปลุยเลย มาแล้วมาแล้วตรงนี้เราสามารถส่งเชวาขึ้นไปได้นะครับแต่ว่า อย่าดีกว่าแยกกันไปเดี๋ยวตายห่า ลุยเลยครับ ไม่ต้องอะไม่ต้องอะไม่ต้องอะเฮ้ยระวังระวังระเบิดระเบิดระเบิด โอเคเคลียร์ ตรงนี้มันเยอะครับเดี๋ยวใช้นี้ก่อนดีกว่า โอเค ระเบิดระเบิดระเบิดมันโยนไปไหนวะเมื่อกี้ โอเค มาได้โยนไปดิโยนมาดิ ผมจะเก็บเงินทำไมรีบไปรีบไปรีบไปเฮ้ยระเบิดมาแล้ว รีบไปรีบไป มันโยนระเบิดมาอีกแล้ว โอเค แล้วก็ อัดหน้ามัน โอเคน่าจะเคลียร์ เอ้าเฮ้ยไม่เคลียร์เอาเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้เหี้ยเดินโอ้ย นี่แหละ ความยากของโหมดโปรนะฮะเราจะวิ่งไปไม่ทัน เกิดไหนวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเตรียมของไว้สู้กับบอสด้วยกันแล้วกันครับ เอากับระเบิดไปด้วยเดี๋ยว เพราะว่าบอสตัวนี้มันจะเดินตามเรา เอาไปเผื่อครับไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า เฮ้ยเกิดไหนวะอ๋อโอเค เนี่ยถ้าเล่นกับเพื่อนออนไลน์กับเพื่อนเนี่ยคือจะง่ายหน่อยก็คือมากันติดๆอะไรเงี้ยนะ <laughs> อันนี้คือบางทีเพื่อนแม่งมาไม่ทันเราอะ ระเบิดมาอีกแล้วระเบิดมาอีกแล้ว โอเค ปาแฟดไป เพชรไม่เก็บแล้วของเขิงไม่เก็บแล้ว โอเค โอเคลุยต่อลุยต่อ ผมว่าผมไปเลยดีกว่า ไม่ต้องไปเสียเวลากับพวกมัน
It's too heavy for you.
โอ้ยไม่ได้วะต้องรอเชวะ ต้องเคลียร์ อะไร ไอพวกข้างหลังก็มาอีกชุดหนึ่ง เร็วเร็วเร็ว โอเค โอ้ยไปแล้วไปแล้วกูไม่ยุ่งกับพวกมึงแล้วไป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 แล้วลงเลยลงเลยลงเลยตามมาเชวะ โอเค สู้กับบอสครับ
What is
โอ เคครับ
I don't know what that thing is, but I'm sure Irving's responsible.
ลุย คล้ายๆมอนฮันฮะตัวนี้ <laughs> แม่งคล้ายๆอะไรวะ มีค้างคาวผสมกับอะไรก็ไม่รู้ดูคล้ายๆค้างคาวอยู่เหมือนกัน วางไปก่อนเลยเนี่ย วางมั่วๆเฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าเรา มันอยู่ข้างหน้าเรา เฮ้ยเชวามึงไม่ยิงวะ วางไปก่อน วางไปก่อน ให้มันเดินโง่มาชนฮะ เราก็อย่าไปโดนเองนะ โอเค ต้องยิงตูดมันนะ ยิงตูดมัน ยิงตูดมัน เฮ้ย โอเค โอเค เฮ้ย เอ้า ชนะแล้วเหรอ โอ้โธ่ เนี่ย หน้ามันคล้ายๆค้างคาว ตูดคล้ายๆแมงป่อง อ๋อ ยังปะ จำไม่ได้ละ อ๋อ ชนะแล้วครับ โอเค ที่กล้ามโตยิงสอยล่วงแล้ว โอเค ขอตัดข้ามไปเลยนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร มันจะจบแล้วนี่หว่า ช่างมัน <laughs> โอเคครับ ฉากนี้ก็ผ่านเรียบร้อย ไม่ได้เก็บของอะไรเลยฮะ ตรงบอส หน่วย ทหารมาช่วยเราครับ โอ้ ฉากต่อไปก็โคตรยากเหมือนกันฮะ ฉากต่อไปยากจริง โอเค ขอตัดจบไปเลยก็แล้วกันนะครับ ได้แรงอะไร ได้ A ครับ ตายไป3รอบนะฮะ ก็ <sighs> โอเค ไม่เป็นไร ความแม่นก็ได้แค่ B ก็เดี๋ยวขอตัดจบไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ